ดีครับวันนี้วันที่ 5 มิถุนา 2565 นะครับวันนี้เราก็จะพามาชมตัว TF3 กับ TF2 นะครับก็คืออันนี้เป็นรุ่น MARLIN นะครับก็คือถือว่าเป็น TF2 นะครับจะมาดูว่ามีอะไรมัน ต่างกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวดูอันดับแรกเลยนะครับก็ กระจังหน้าเป็นแบบนี้นะครับกระจังหน้าคนละแบบนะครับอันนี้เป็นไฟเหลี่ยมนะครับ TF3 อันนี้เป็นไฟกลมนะครับ เดี๋ยวผม จัดไฟกัน แล้วก็ตัว MARLIN เนี่ยก็จะมีตัว กันชนเหล็กมาให้นะครับสำหรับตัวนี้ก็มีตัวกันชน เดิมๆมาแล้วก็มีกันชนที่เป็นพลาสติกมาให้1อันนะฮะ แล้วก็ที่มันต่างกันเยอะๆนะครับแล้วก็ อ๋อก็ตัว body อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ body ก็เป็นช่วงยาวนะครับ ตัว MARLIN ก็จะเป็น body ที่ จะเป็นที่เขา modify ตัวกระบะมาแล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะสั้นกว่านะฮะ ประมาณนี้ ดูออกไหม นี่จะสั้นกว่าประมาณนี้นะครับอันนี้ MARLIN สีแดงนะครับสีขาวเป็น TF3 นะครับก็จะ เป็นรถคล้ายๆ MARLIN นี่ก็เป็นรถแต่งจากโรงงานมานะครับ แกะออกจากกล่องก็แข่งได้เลยนะครับ ใส่ภายในหน่อยครับจะได้คะแนนเยอะนะครับ แล้วก็ มีตัว body ข้างนอกก็ตัว MARLIN เมื่อกี้ก็มีตัว roll bar มาให้นะฮะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ ตัวแชทซีนะครับ แชทซีก็ มาดูตรงแชทซี อันนี้ TF3 นะครับ อันนี้ตัว MARLIN นะ ก็ตัวแชทซี TF3 เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ข้างหน้ากว้างนะครับข้างหลังแคบลงไปนะครับ สำหรับ MARLIN นะครับ TF2 ก็คือ ก็จะเท่ากันนะครับตัวแชทซีเป็นระนาบเท่ากันนะครับ ก็โช้คอันนี้80มิลนะครับ อันนี้เป็น super lift นะครับ super lift ยาง กับล้ออันนี้เป็นขนาด 1.7 นะครับ อันนี้เป็น 1.5 นะครับ นี่เป็นรถแบบคลาสสิกนะครับ แล้วก็ servo นะครับ TF2 นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ servo เลี้ยวจะอยู่ด้านหน้านะฮะซ่อนก็คือมองจากข้างหน้าเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ body ปิดพวกก็จะมองไม่เห็น อีตัวนี้นะครับ TF3 ก็ servo มาอยู่นี่เลยครับ ตรงกลางตัวนะครับ มองจากข้างหน้าก็ไม่เห็นนะแล้วก็ใช้ตัวคันชักเนี่ยไว้เพื่อการเลี้ยวนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีเกียร์เดียวนะครับ เกียร์เดียว ตัวนี้ RC4 ก็โฆษณาว่ามีความทนทานที่สุดนะครับ เล่นได้ทุกวันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเกียร์รุ่นใหม่นะครับ มอเตอร์ 45 turn มอเตอร์ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ ก็เป็นแบบ 2 เกียร์นะครับ 2 เกียร์ก็มีที่ servo สำหรับดึง servo ทำให้เป็นเกียร์เร็วหรือเกียร์ช้านะครับ เราก็เลือกได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันก็จะเหมือนนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยฮะเหมือน แล้วก็ speed เหมือนกันนะครับ speed รุ่นเดียวกันกันน้ำแล้วก็ตัว receive กันแล้วก็ตัวอันนี้ TF2 เนี่ยก็ตัวเชื่อมเนี่ยตัวเชื่อมระหว่างแชสซีกับแชสซีเนี่ยก็จะเป็นโลหะนะครับ ถาดวางแบตเตอรี่ก็เป็นโลหะนะครับสำหรับตัว TF3 นะครับก็ถาดวางแบตเตอรี่นะครับเป็นพลาสติกนะครับแข็งแล้วก็ตัวเชื่อมแชสซีเนี่ยก็เป็นพลาสติกซึ่งถือว่าเป็นพลาสติกนี่ก็ถือว่าแข็งแรงเหลือเฟือนะครับ เพราะว่าเราเล่นแบบแนวสเกลนะครับ ก็ servo กันน้ำนะตัวนี้กันน้ำ servo เลี้ยวกันน้ำแต่ว่า servo เปลี่ยนเกียร์ไม่กันน้ำนะครับ อันนี้มี servo ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นเกียร์เดียวตรงนั้นก็จะเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ อันนี้ผมก็ดูแล้วมันก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่ก็ตรงที่การเอา servo มาไว้กลางรถเนี่ยแหละครับ แล้วก็ชุดเกียร์เนี่ยชุดเกียร์ทั้งเซ็ตเนี่ยราคาที่อเมริกาเนี่ยคูณ 35เนี่ยน่าจะประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับเมื่อผมว่ามาถึงเมืองไทยก็ 6-7 พันนะเฉพาะเซ็ตเกียร์เนี่ยที่เป็น 2 เกียร์มีชุด 2 เกียร์มีชุด transfer กลางอะไรพวกนี้ฮะแต่ว่ามันก็เป็นส่วนใหญ่เนี่ยตัวอุปกรณ์ในนี้จะเป็นโลหะซะเป็นส่วนใหญ่เป็นพลาสติกเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลหะนะฮะ เป็นส่วนใหญ่แต่ว่า อย่างพวกถาด วางแบตเตอรี่เนี่ยเป็นพลาสติกเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเพราะว่า มันก็แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักเพราะแบตเตอรี่น้ำหนักไม่เยอะนะครับ แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยการเชื่อม ชิ้นส่วนระหว่างแชสซีกับแชสซีเนี่ยก็เหลือเฟือนะด้วยความเป็นพลาสติกเนี่ย แต่ว่าบางคนเราก็ชอบเป็นโลหะนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับแต่ว่าช่วงล่างก็เป็นแหนบนะครับช่วงล่างเป็นแหนบแล้วก็ตัวนี้ก็มีหูยึดแหนบนะ เหมือนจริงมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็น TF2 เนี่ยก็จะเป็นแค่น็อตมันร้อยไว้เฉยนะครับไม่มีหูยึดนะครับจะซื้อหูยึดก็อีกกี่หลายบาทเหมือนกันนะหน้าหลังอะ ก็เป็นแหนบเหมือนกันหน้าหลังนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ตัวที่วาง transfer เกียร์นะครับเป็นพลาสติกนะครับก็ผมว่าน่าจะทำให้มัน ผ่านอุปสรรคได้ดีเพราะมันจะลื่นนะครับ ก็ตัวนี้พวก transfer กับเกียร์เนี่ย TF2 ก็เป็นโลหะหมดกันเหมือนกันนะฮะ ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะของเราก็มี4ช่องทางในการติดตามนะครับก็จะมี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์ใช้ชื่อเดียวกันก็คือ RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์ 0814911989 นะครับ ไลน์ก็ HD Alien นะครับ H ช่องกง D Dog แล้วก็ ALIEN นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามนะครับผมเอนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีตรงท้ายขึ้นให้นะครับ สวัสดีครับ